กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก่อนอื่น ขอเชิญทุกท่านที่ชื่นชอบเรื่องราว ประวัติศาสตร์เงินตราและของสะสมอันทรงคุณค่าอย่าลืมกดติดตามกดสมัครสมาชิกช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เราคัดสรรมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ช่องนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อผู้ชมวัยผู้ใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องราวจะค่อยๆเล่าอย่างใจเย็นเข้าใจง่าย และมีคุณค่าแก่การรับฟังในทุกตอนวันนี้ผมจะขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงหนึ่ง ของประวัติศาสตร์ไทย ผ่านเหรียญกษาปณ์เพียงเหรียญเดียวเหรียญที่หลายท่านอาจเคยถืออยู่ในมือเคยใช้จ่ายในชีวิต ประจำวันหรือบางท่านอาจเก็บรักษาไว้ โดยไม่รู้เลยว่าเหรียญเล็กๆเหรียญนี้มีความหมายทางใจ และคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากเพียงใดเหรียญที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือเหรียญ5บาทพุทธศักราช 2520 ซึ่งจัดสร้างขึ้นในวาระครบรอบ 50 ปีแห่งการประสูติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สำหรับผู้ชมวัย 55 ปีขึ้นไปเชื่อว่าหลายท่าน ยังจดจำบรรยากาศของบ้านเมืองในช่วงปลายทศวรรษ 2510 ถึงต้นทศวรรษ 2520 ได้เป็นอย่างดีเป็นยุคที่ประเทศกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมแต่ สิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนมีร่วมกันคือความรักความศรัทธา และความผูกพันอย่างลึกซึ้งต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาติ เป็นพระมหากษัตริย์ที่เสด็จไปทุกพื้นที่ไม่เลือกความยากลำบากเพื่อพสกนิกรของพระองค์เหรียญ5บาทปี 2520 เหรียญนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อใช้เป็นเงินตราเท่านั้นแต่ถูกออกแบบและจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกแทนความจงรักภักดีและเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาครบ 50 ปี ซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญในรัชสมัยของพระองค์เหรียญนี้จึงมีความหมายมากกว่าคำว่าเงินแอ ต่อเป็นเสมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ในสมัยนั้น การจัดทำเหรียญที่ระลึกไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ไม่ได้มีจำนวนมากมายเหมือนในยุคปัจจุบันการผลิตแต่ละครั้งต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งด้านความเหมาะสมความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ของโอกาสเหรียญ5บาทปี 2520 จึงเป็นหนึ่งในเหรียญที่สะท้อนถึงยุคสมัยความตั้งใจและความเคารพอย่างสูงสุดต่อองค์พระมหากษัตริย์ลักษณะของเหรียญนั้นหลายท่านคงคุ้นตาด้านหน้าประทับพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงฉลองพระองค์เต็มยศรายละเอียดบนพร พระพักตร์มีความอ่อนโยนสง่างามแฝงไปด้วยความเมตตาซึ่งเป็นภาพที่คนไทยคุ้นเคยและจดจำได้ทันทีด้านหลังของเหรียญแสดงถึงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับวาระครบรอบ 50 ปีแห่งการประสูติซึ่งถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความหมายสำหรับผู้ชมในวัยนี้เหรียญนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงของสะสมแต่เป็นเหมือนความทรงจำเป็นภาพสะท้อนของช่วงชีวิตหนึ่งหลายท่านอาจนึกถึงช่วงวัยทำงานวัยสร้างครอบครัวช่วงที่ประเทศกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นหลักยึดเหนี่ยวทางใจในอดีตเหรียญ5บาทถือว่าเป็น เห็นเงินที่มีมูลค่าไม่น้อยสามารถซื้อของจำเป็นได้หลายอย่างเหรียญจึงถูกใช้งานจริงหมุนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันทำให้เหรียญจำนวนมากเกิดรอยผ่านการใช้งานบางเหรียญถูกขัดถูกล้างหรือเก็บรักษาในสภาพที่แตกต่างกันไปซึ่งปัจจัยเหล่านี้เองที่มีผลต่อคุณค่าของเหรียญในปัจจุบันนักสะสมเหรียญโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใหญ่มักให้ความสำคัญกับเรื่องราวและความหมายมากกว่าตัวเงินเหรียญ5บาทปี 2520 เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่หลายคนตามหาไม่ใช่เพราะหวังผลกำไรอย่างเดียวแต่เพราะต้องการเก็บรักษาไว้เป็นอนุสรณ์เป็นสิ่งเตือนใจ ถึงยุคสมัยที่พระมหากษัตริย์ทรงทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อประเทศชาติ เมื่อกาลเวลาผ่านไปเหรียญที่เคยพบเห็นได้ทั่วไปกลับเริ่มหายากขึ้นเหรียญที่ยังคงสภาพดีไม่มีรอยหนักยังคงรายละเอียดชัดเจนยิ่งเป็นที่ต้องการของนักสะสม โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่สะสมเหรียญเกี่ยวกับรัชกาลที่ 9 อย่างจริงจังเหรียญเหล่านี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่โลหะแต่เป็นมรดกทางใจที่สามารถส่งต่อไปยังลูกหลานได้หลายครอบครัวในปัจจุบัน เริ่มหันกลับมาค้นหาของเก่าในบ้านเปิดกล่องเก็บของรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายและพบเหรียญที่ระลึกเหล่านี้โดยบังเอิญบา สังคนอาจเคยคิดว่าเป็นเหรียญธรรมดาแต่เมื่อได้รู้เรื่องราวเบื้องหลังจึงเริ่มเห็นคุณค่าและตระหนักว่าเหรียญเล็กๆเหรียญนี้มีความสำคัญมากกว่าที่คิดการสะสมเหรียญในวัยหลังเกษียณกลายเป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกสมาธิกระตุ้นความทรงจำและสร้างความสุขทางใจเหรียญ5บาทปี 2520 จึงไม่ใช่เพียงวัตถุแต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบันทำให้ผู้สะสมได้ย้อนระลึกถึงเหตุการณ์เรื่องราวและความรู้สึกในช่วงเวลาที่มีคุณค่าในตอนต่อไปผมจะพาทุกท่านลงลึกถึงรายละเอียดของเหรียญมากยิ่งขึ้นตั้งแต่เรื่องของจำนวนการผลิต ภาพเหรียญที่นักสะสมให้ความสำคัญไปจนถึงปัจจัยต่างๆที่ทำให้เหรียญบางเหรียญมีคุณค่ามากกว่าเหรียญทั่วไป และในช่วงท้ายของเรื่องราวทั้งหมด เราจะมาพูดถึงมูลค่าในปัจจุบันของเหรียญ5บาทปี 2520 เหรียญนี้ว่าทำไมจึงกลายเป็นเหรียญที่หลายคนไม่อยากมองข้าม เมื่อพูดถึงเหรียญ5บาทพุทธศักราช 2520 ครบรอบ 50 ปีแห่ง การประสูติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สิ่งหนึ่ง ที่ผู้สะสมเหรียญในวัยผู้ใหญ่ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากคือบริบทของยุคสมัย เหรียญนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ประเทศชาติยังไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันผู้คนยังใช้ชีวิตเรียบง่ายความสัมพันธ์ในครอบครัวและชุมชนยังแน่นแฟ้นเงินทองไม่ได้หมุนเวียนเร็วเหมือนวันนี้เหรียญหนึ่งเหรียญ จึงมีคุณค่าในตัวเองทั้งในเชิงการใช้งานและความหมายทางใจในยุคนั้นการออกแบบเหรียญกษาปณ์ไม่ได้เน้นความหรูหราหรือแปล ก็ตามเหมือนปัจจุบันแต่เน้นความเรียบง่ายสง่างามและแฝงด้วยความเคารพเหรียญ5บาทปี 2520 จึงถูกออกแบบ ให้ดูมั่นคงแข็งแรงสมฐานะเงินตราของชาติและสมเกียรติของวาระสำคัญระดับประเทศรายละเอียดทุกส่วนของเหรียญถูกคิดมาอย่างรอบคอบตั้งแต่ขนาดน้ำหนักไปจนถึงลวดลายที่สื่อถึงพระเกียรติคุณสำหรับผู้ชมในวัย 55 ปีขึ้นไปหลายท่านอาจเคยเห็นเหรียญนี้ผ่านมือมานับครั้งไม่ถ้วนบางท่านอาจเคยเก็บไว้ ในกระปุกออมสินบางท่านอาจเคยใช้ซื้อข้าวซื้อของในตลาดหรือบางท่านอาจได้รับเหรียญนี้จากผู้ใหญ่ในครอบครัวโดยไม่ได้ตั้งใจให้ ห่อเป็นของสะสมแต่เมื่อเวลาผ่านไปเหรียญที่เคยดูธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจอย่างลึกซึ้งนักสะสมเหรียญรุ่นเก่ามักกล่าวกันว่าเหรียญที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องสวยที่สุดหรือแพงที่สุดแต่ต้องเป็นเหรียญที่มีเรื่องเล่าเหรียญ5บาทปี 2520 เป็นหนึ่งในเหรียญที่มีเรื่องเล่ามากมายซ่อนอยู่ทั้งในตัวเหรียญเองและในความทรงจำของผู้คนเหรียญนี้อยู่ในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในสังคมไทยเป็นช่วงที่คนไทย เริ่มตระหนักถึงบทบาทของพระมหากษัตริย์ในด้านการพัฒนาการช่วยเหลือประชาชนและการสร้างความ มั่นคงให้กับประเทศในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยโครงการต่างๆที่พระองค์ทรงริเริ่มในช่วงเวลานั้น ยังส่งผลมาถึงปัจจุบันเหรียญที่ระลึกครบรอบ 50 ปีแห่งการประสูติจึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของอายุแต่เป็นสัญลักษณ์ของพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ที่เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในช่วงเวลานั้นผู้สะสมเหรียญในวัยหลังเกษียณจำนวนมากมองว่าการได้ถือเหรียญนี้ไว้ในมือเป็นเหมือนการได้ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่บ้านเมือง ยังสงบผู้คนยังมีความหวังและมีพระมหากษัตริย์เป็นที่พึ่งทางใจเหรียญนี้จึงถูกเก็บ รักษาอย่างทนุถนอมบางคนห่อด้วยผ้าบางคนใส่ กล่องบางคนเก็บไว้ในตู้พระหรือเก็บรวมกับของสำคัญของครอบครัวเมื่อกาลเวลาผ่านไปเหรียญที่ผ่านการใช้งานจำนวนมากเริ่มมีร่องรอยตามอายุบางเหรียญมีรอยขีดข่วนบางเหรียญสีเปลี่ยนไปตามธรรมชาติซึ่งสำหรับนักสะสมบางกลุ่มมองว่านี่คือเสน่ห์เป็นร่องรอยของกาลเวลาเป็นหลักฐานว่าเหรียญนี้เคยอยู่ร่วมกับผู้คนจริงๆไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อเก็บอย่างเดียวแต่เคยทำหน้าที่เป็นเงินตราในชีวิตประจำวันในขณะเดียวกันเหรียญที่ยังคงสภาพดีรายละเอียดคมชัดไม่ผ่านการขัดหรือดัดแปลงกล ฮับกลายเป็นที่ต้องการของนักสะสมอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะเหรียญเหล่านี้สะท้อนถึงการเก็บรักษาอย่างตั้งใจและหาได้ยากขึ้นทุกปียิ่งเวลาผ่านไปเหรียญที่ยังสมบูรณ์ยิ่งลดจำนวนลงทำให้คุณค่าทางการสะสมเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆโดยที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตสำหรับผู้ชมวัย 55 65 ปีขึ้นไปการสะสมเหรียญไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันแต่เป็นเรื่องของความสุขความสงบ และการได้ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่มีความหมายเหรียญ5บาทปี 2520 จึงตอบโจทย์ในแง่นี้ได้อย่างลงตัวเป็นเหรียญที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปมีน้ำหนักกำลังดีจับแล้วรู้สึกถึงคอ ความมั่นคงและทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาดูก็จะนึกถึงเรื่องราว ในอดีตอย่างไม่รู้ตัวหลายท่านอาจเริ่มสนใจเหรียญนี้มากขึ้นหลังจากได้ยินเรื่องราวจากเพื่อนจากกลุ่มสะสมหรือจากลูกหลานที่เริ่มหันมาศึกษาของเก่าเหรียญที่เคยเก็บไว้เฉยๆจึงถูกหยิบขึ้นมาทำความสะอาดตรวจดูรายละเอียดและเริ่มตั้งคำถามว่าเหรียญนี้มีความสำคัญอย่างไรและมีคุณค่าแค่ไหนในปัจจุบันในตอนถัดไปผมจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจถึงปัจจัยต่างๆที่ทำให้เหรียญ5บาทปี 2520 บางเหรียญ เป็นที่ต้องการมากกว่าปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพการผลิตความ นิยมในหมู่นักสะสมและเหตุผลที่ทำให้เหรียญนี้ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ก่อนที่เราจะไปสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องราว ซึ่งจะเป็นช่วงที่หลายท่านรอคอยเมื่อเรื่องราวทั้งหมดค่อยๆเชื่อมต่อกันเหรียญ5บาทพุทธศักราช 2520 เหรียญนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงวัตถุเก่า แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงช่วงเวลาหนึ่งของประเทศ และช่วงชีวิตของผู้คนจำนวนมากสำหรับผู้ชมวัยผู้ใหญ่การได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงการรับข้อมูลแต่เป็นการได้ทบทวนอดีต ได้ระลึกถึงความเรียบง่าย และได้ย้อนนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลและที่9ที่ทรงอยู่เคียงข้างประชาชนไทย ในทุกยุคทุกสมัย เหรียญนี้อาจยังคงนอนเงียบอยู่ในลิ้นชัก ในกล่องเก่าหรือในกระปุกออมสินของใครหลายคน โดยที่เจ้าของอาจไม่เคยคิดจะหยิบขึ้นมามองอย่างจริงจังแต่เมื่อได้ฟังเรื่องราว ได้เข้าใจความหมาย และได้ตระหนักถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เหรียญเล็กๆเหรียญนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นอย่างไม่รู้ตัวเพราะมันไม่ได้สะท้อนแค่เรื่องเงิน แต่สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์ และสะท้อนถึงความทรงจำที่มีค่าของช่วงชีวิตหนึ่งสำหรับผู้ชมที่เก็บสะสม เหรียญอยู่แล้วอาจใช้โอกาสนี้ในการกลับไปตรวจดูเหรียญที่ตนเองมีอยู่ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปมองเห็นรายละเอียด ที่ไม่เคยสังเกต และให้คุณค่ากับสิ่งเล็กๆ ที่เคยถูกมองข้ามส่วนผู้ชม ที่ยังไม่เคยสะสมเหรียญมาก่อนเรื่องราวของเหรียญ5บาทปี 2520 อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นก้าวแรกของการเก็บรักษาความทรงจำในรูปแบบที่จับต้องได้และสามารถส่งต่อให้ลูกหลานในอนาคตสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าเหรียญนี้จะอยู่ในสภาพใดจะเก่าหรือใหม่ จะผ่านการใช้งานมากน้อยเพียงใดคุณค่าที่แท้จริงของมันคือเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังและความ หมายที่แต่ละคนมอบให้เหรียญบางเหรียญอาจไม่เคยถูกขาย ไม่เคยถูกแลกเปลี่ยน เพราะเจ้าของเลือกที่จะเก็บไว้ด้วยความรักความผูกพันและความเคารพ ซึ่งเป็นคุณค่าที่ไม่สามารถประเมินเป็นตัวเลขได้ก่อนจากกันในวันนี้ผมอยากขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาอยู่กับช่องของเราจนถึงช่วงท้ายของวิดีโอหากเรื่องราวของเหรียญ5บาทพุทธศักราช 2520 เหรียญนี้ทำให้ท่านได้ย้อนนึกถึงอดีต หรือทำให้ท่านอยากกลับไปเปิดกล่องเก่าๆในบ้านนั่นถือว่าเป็นความตั้งใจที่สำเร็จแล้วของช่องเราหากท่านเห็นว่าเนื้อหาของช่องนี้มีประโยชน์มีคุณค่าและเหมาะสำหรับการรับฟังอย่างสบายใจขอเชิญกดติดตามช่องไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เรานำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เหรียญกษาปณ์และของสะสมที่มีความหมายมาเล่าให้ท่านฟังอย่างต่อเนื่อง และหากท่านมีเหรียญหรือเรื่องราวในอดีตที่อยากให้เรานำมาเล่าในโอกาสต่อไป ก็สามารถติดตามและรับชมตอนใหม่ๆได้ในคลิปถัดไป